ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้วิถีชีวิตพอเพียงพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งบรรยากาศของต้นหมากต้นไม้ พืชผักสวนครัวที่ปลูกไว้ ได้ฟ้าได้ฝนแล้วครับ หลังจากที่ฝนตกลงมา 2 มื้อ 3 มื้อ 4 มื้อแล้วครับ ตกเรียงกัน แฮงแน่ค่อยแน่ สมเด็จกาฬสินธุ์นี่ฝนตกดีครับพี่น้อง แห้งแล้งมาดน คันได้ตกมันตกคักอยู่ครับ หลังจากตกมาแล้วก็เฮ็ดให้ต้นหมากต้นไม้เฮาครับ พืชผักสวนครัวเฮาที่ปลูกไว้นี่แหละครับพี่น้อง ได้ฟ้าได้ฝนก็ โอ้ งามจักหน่อยครับ ถือว่ากำลังงามเนาะพี่น้อง บักบวบก็กำลังท้าวเครือ โอ้ แล้วก็ปล่อยเขาขึ้นทั้งต้นไม้อยู่ข้างๆ บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวเขาก็เป็นหน่วยให้กินเนาะ เอาไปแกง เอาไปต้ม เอาไปลวก กินกับแจ่วก็แซ่บ แกงใส่ปลาก็แซ่บครับพี่น้อง หลายอย่างครับ ได้ฟ้าได้ฝนแล้วรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นเยอะ ต้นหมากต้นไม้ที่ปลูกไว้กำลังงามแล้วครับ หลังจากฟ้าฝนตกลงมา วิถีชีวิตพอเพียงก็ปลูกไว้หลายอย่างครับ เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งหลายรอบแล้วล่ะ แต่มื้อนี้เห็นบรรยากาศของฟ้าของฝนที่ตกลงมาติดต่อกันหลายมื้อหลายเว็นนี่ล่ะ เฮ็ดให้ต้นหมากต้นไม้ซุ่มขึ้นอีกหลายเติบเนาะพี่น้อง คือสิมีแฮงคิงขึ้นอีกหลายเติบเบิ่งว่า ก็เลยเอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ หลายๆ อย่างที่ปลูกไว้ อันนี้ต้นบักฮุ่งครับพี่น้อง กำลังจับหน่วยอยู่ เป็นบักฮุ่งแบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับ ข้างล่างหมู่นี่ก็ต้นบักเขือคืน โอ้ ซุ่มไปด้วยน้ำฟ้าน้ำฝนเนาะพี่น้อง เฮ็ดให้ต้นหมากต้นไม้เฮาก็เจริญงอกงามไป เห็นแล้วก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งแหละครับพี่น้อง สิ่งที่เฮาปลูก เจริญงอกงาม จั่งซี้ก็ต้นบักนาวแล้วครับ ปลูกไว้เด้อพี่น้อง ปลูกไว้อยู่ไว้กินในครอบในครัวเฮานี่แหละครับ ต้นข่าต้นตะไคร้ก็ปลูกไว้ครับพี่น้อง อยู่สวนก็ปลูกอีกส่วนหนึ่งครับ อยู่นี่เฮาก็ปลูกอีกส่วนหนึ่ง ใกล้หม่องใดก็เข้าเก็บหม่องหั้นล่ะครับพี่น้อง หลายๆ อย่างที่ปลูกไว้ ได้ฟ้าน้ำฝนแล้วก็ โอ้ ก็งามขึ้นเติบหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง หกไปด้วย ต้นหมกต้นไม้ต้นหมกต้นไม้ที่กินได้เด้อครับพี่น้อง เป็นต้นไม้ที่เฮาย่างเข้ามาแล้ว เอาไปอยู่ไปกินได้ครับ ผักขี้เหล็กก็กำลังเป็นยอดอ่อนเนาะพี่น้อง เก็บอีกจักเทื่อหนึ่งก็สิได้ตัดลงอีกจักหน่อยให้เขาปลงยอดให้อยู่ให้กินครับ แกงขี้เหล็กนี่ก็โอ้ แกงใส่ หนังงัว แคบหมู ได้การอยู่เลยครับพี่น้อง วิถีชีวิตพอเพียงเห็นความสดชื่น เห็นฟ้าเห็นฝนตกลงมาก็เอาบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งครับ ฝากช่องวิถีชีวิตพอเพียง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งนำนะครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปที่วิถีชีวิตพอเพียงอัพ ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง ขอบคุณพี่น้องเฮาครับสวัสดีครับ